ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกๆคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Six Element นะครับเพื่อนๆ วันนี้นะครับเราจะมาทำคลิปให้กับเพื่อนๆคนโสดชาวพิจิกนะครับ วันเวลาเกิดนะครับก็ลงไว้ให้แล้วใน description นะครับด้านล่างนะครับ ก็เพื่อนๆสามารถรับชมได้ทั้งในรูปแบบลัคนาราศีหรือว่าโหราศาสตร์ไทยหรือว่าตะวันตกก็ตาม เน้นในส่วนที่มีพลังงานหรือสถานการณ์ใกล้เคียงกับเพื่อนๆนะครับ เดี๋ยวเรามาขอดูไพ่หน่อยนะครับว่าในห้วงเดือนนะครับมิถุนายนสองห้าหกหก สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของเพื่อนๆคนโสดชาวพิจิกนะครับจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ครับเพื่อนๆคนโสดชาวพิจิกครับจากพลังงานหน้าไพ่แล้วนะครับ เหมือนเป็นเรื่องความรักความสัมพันธ์ที่เพื่อนๆไปเกี่ยวข้องกับคนที่คุ้นเคย นะครับเคยรู้จักกันเคยพบกันตั้งแต่ครั้งอดีตมาแล้ว นะครับแล้วตรงเนี้ย มันเหมือนว่า ในการพบปะพูดคุยหรือพัฒนาความสัมพันธ์เนี่ย พลังงานนะครับ ของเพื่อนๆคนโสดชาวพิจิกกับ บุคคลคนนี้มันอาจจะไม่ค่อยสอดคล้องกันสักเท่าไหร่ หมายความว่ารู้สึกว่ามัน อาจจะมีความไม่เข้าใจหรือว่า ทิศทางที่จะ ดำเนินชีวิตไปเนี่ยมันไม่ค่อยสอดคล้องกัน มันไปคนละทิศคนละทาง แล้วก็เพื่อนๆอาจจะไปเจอเจอคนที่เขา นะครับ ยึดถือนะครับตัวเองนะครับเป็นส่วนกลางนะครับความสุขของตัวเองเป็น เป็นเรื่องสำคัญ จนอาจจะลืมหรือละเลยนะครับความรู้สึกของ คนรอบข้างไปก็ได้นะครับตรงนี้ความคิดความรู้สึกของเพื่อนๆคนโสดชาวพิจิกอ่ะ เหมือนเพื่อนๆ อยากหยุดนิ่งแล้วครับในความรักความสัมพันธ์ นะครับอยากที่จะกลับมานะครับประคับประคองนะครับชีวิตของเรา นะครับ นำพาชีวิตของเราให้ข้ามผ่านนะครับ สถานการณ์ที่มันเป็น อยู่ในลักษณะนี้ให้มันผ่านไปด้วยด้วยดีนะครับเพื่อที่จะกลับมานะครับ เข้มแข็งนะครับกลับมามีกำลังกายกำลังใจที่จะ ขับเคลื่อนหรือดำเนินชีวิตต่อไปนะครับ อย่างมีความหวังในอนาคต ครับเดี๋ยวเรามาขอดูหน่อยนะครับว่า ในห้วงเดือนมิถุนายนนะครับสองห้าหกนะครับจะมีใครนะครับหรือบุคคลไหนที่เขาเข้ามาหยิบยื่นนะครับความรู้สึกที่ดีๆนะครับ มิตรภาพที่ดีๆให้กับ เพื่อนๆคนโสดชาวพิจิกบ้างนะครับ ครับ เพื่อนๆคนโสดชาวพิจิกครับ จากพลังงานตรงนี้นะครับ ความคิดความรู้สึกอารมณ์ของเพื่อนๆนะครับ ยังไม่ได้เปิดรับนะครับ ในเรื่องความรักความสัมพันธ์ ในจิตในใจของเพื่อนๆน่ะ อยากที่จะก้าวข้ามผ่าน ความรู้สึกเสียอกเสียใจหรือว่า ความเจ็บปวดจาก ความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่หรือความสัมพันธ์ครั้งที่ผ่านมาตรงนี้ให้มันได้เสียก่อนเพียงแต่ว่าตอนนี้ ยังติดค้างอยู่นะยังยังไปต่อไม่ได้ แต่เพื่อนๆก็ พยายามนะครับ อาจจะปรึกษานะครับผู้ที่เขามีประสบการณ์ หรือมีความ แนะนำนะครับมีข้อคิดข้อดี ข้อพิจารณาที่เป็นประโยชน์ในเรื่องความรักความสัมพันธ์เนี่ย เพื่อนๆอาจจะได้ตรงนี้มานะครับหรือว่าอีกส่วนหนึ่งเพื่อนๆอาจจะใช้ คำสอนนะครับ ข้อคิดคำคมหรือหลักทางศาสนาของเพื่อนๆนะครับเข้ามาช่วย นะครับเยียวยาฟื้นฟูจิตใจนะครับ ถ้าเป็นทางศาสนาพุทธก็เพื่อนๆอาจจะ ใช้หลักธรรมการไหว้พระสวดมนต์นะครับ นำข้อธรรมข้อคิดที่เพื่อนๆชอบนะครับที่ตรงหรือสอดคล้องกับ สถานการณ์ของเพื่อนๆตรงนี้ มาช่วยปรับเปลี่ยน นะครับเยียวยาความคิดอารมณ์ความรู้สึกเราแล้วก็ เอาตรงนี้มาเป็นข้อคิดข้อพิจารณาในการที่จะประคับประคองนะครับ จะผลักดันชีวิตของเรา ให้ผ่าน อุปสรรคครั้งนี้ไปให้ได้ นะครับ แต่เพื่อนๆไม่ต้องกังวลนะครับตรงนี้จากพลังงานแหละดูแล้ว เพื่อนๆสามารถข้ามผ่าน ก้าวผ่านอุปสรรคตรงนี้ไปได้ด้วยดีนะครับ จะนำ ชีวิตให้เพื่อนๆได้พ้นตรงส่วนนี้หรือที่เป็นความเสียอกเสียใจหรือว่าความทุกข์จากความสัมพันธ์ตรงนี้ข้ามพ้นไปได้แล้วก็สิ่งที่เพื่อนๆได้กระทำมาแล้ว กับความสัมพันธ์ที่เป็นปัญหาหรือความสัมพันธ์ในครั้งอดีตน่ะที่เพื่อนๆได้ทุ่มเทได้ดูแลเอาใจใส่หรือว่าทำดีที่สุดแล้วน่ะ สิ่งที่เพื่อนๆได้ทำตรงส่วนนี้ไม่ได้สูญหายไปไหนนะครับ พลังงานตรงนี้ ในอนาคตก็จะกลับมา ตอบแทนนะครับ ย้อนกลับคืน สู่เพื่อนๆนะครับความรักความเมตตาตรงส่วนนี้ เดี๋ยวเรามาขอถามย้ำอีกสักทีนะครับว่า ในห้วงเดือนนะครับมิถุนายนสองห้าหกหกนะครับ เพื่อนจะมีโอกาสได้พบปะ กับมิตรภาพที่ดีๆที่ช่วย ฟื้นฟูเยียวยาจิตใจหรือว่า เป็นความหวังกำลังใจซึ่งกันและกันหรือไม่นะครับ ขอดูไพ่หน่อย นะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆคนโสดชาวพิจิกครับจากพลังงานหน้าไพ่ตรงนี้ นะครับ นอกจากเพื่อนๆอยากจะ ก้าวข้ามผ่านนะครับอุปสรรคในส่วนของความรักความสัมพันธ์ ที่มันเป็นปัญหาเนี่ย อีกส่วนหนึ่งคือเพื่อนๆ กลับมามุ่งเน้นนะครับ ในเรื่องการงานการเงิน นะครับเป็นอย่างยิ่งตั้งอกตั้งใจนะครับ ส่วนหนึ่งในการงานการเงินตรงนี้ มันก็จะมาช่วยนะครับ เติมเต็มในห้วงเวลาที่เพื่อนๆกำลังเยียวยานะครับความคิดเยียวยาความรู้สึกเยียวยาจิตใจของตัวเราเอง การงานการเงินที่เพื่อนๆตั้งอกตั้งใจ ตั้งใจทำในสิ่งที่เรารับผิดชอบอยู่แล้วขณะเดียวกันเราก็มองไปถึงอนาคตที่เราอยากจะขยับขยาย อยากที่จะสร้างงานสร้างเงินเพิ่มเติม ให้มันมีความ มั่งคั่งให้มันมีความมั่นคง ในเรื่องฐานะการเงินตรงนี้ยิ่งขึ้น นะครับอย่างไรก็ดีในเรื่องความรักความสัมพันธ์น่ะ ก็มีพลังงานนะครับที่โดดเด่นในส่วนของ บุคคลในสังคมแวดวงการทำงานเดียวกันนะครับ ที่อาจจะเคยได้ร่วมงานประสานงานพบปะพบเจอกันมาแล้วนะครับ ก็เป็นคนที่เขามีความเพียบพร้อมนะครับ ในตัวของตัวเองมีความมั่นคงทางการงานการเงินนะครับ เขาก็ มองหรือคิดพิจารณาใน ความเป็นตัวของคนโสดเพื่อนๆชาวพิจิกอยู่ นะครับ อาจจะมีโอกาสนะครับที่จะได้ พบปะพูดคุยหรือว่า เริ่มต้นเป็นกัลยาณมิตรนะครับเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาขอดูแนวโน้มนะครับว่าในห้วงมิถุนายน สองห้าหกหกนะครับแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของเพื่อนๆคนโสดชาวพิจิกนะครับจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ครับเพื่อนๆคนโสดชาวพิจิกครับ อ่าถ้าเป็นในเรื่องความรักความสัมพันธ์น่ะ แนวโน้มความคิดจิตใจของเพื่อนน่ะ ยังยังเบื่อหน่ายกับในเรื่อง ความรักความสัมพันธ์อยู่นะครับไม่อยากเจ็บไม่อยากจบแบบเดิม นะครับถ้าเป็นความรักความสัมพันธ์ ต้องการความรักความสัมพันธ์ที่มัน ถูกทำนองครองธรรมหรือว่า มีความรักความเมตตาหรือมีความ ปรารถนาดีให้แก่กันในปริมาณที่มัน ให้และรับหรือแลกเปลี่ยนกันอย่าง เหมาะสมนะครับ อย่างสมควรต่อกันนะครับตอนนี้เพื่อนๆไม่อยากจะโฟกัสในเรื่องความรักความสัมพันธ์ อยากที่จะมุ่งเน้นในเรื่องการงานการเงินแล้วก็ในจิตในใจของเพื่อนน่ะ ส่วนหนึ่งก็เหมือนว่าช่วงนี้มันเป็นความรู้สึกที่เราเป็นอิสระ นะครับ พอเรากำลังจะก้าวข้ามหรือก้าวพ้นจาก ความสัมพันธ์ที่มันเจ็บปวดในอดีตแล้วเนี่ยเพื่อนๆรู้สึกว่า เพื่อนๆมีอิสระในชีวิต ในชีวิตในความคิดจิตใจของเพื่อนน่ะสิ่งที่เพื่อนเพื่อนทุกคนอยากจะทำปรารถนาที่จะทำไม่ว่าเป็น รูปแบบการใช้ชีวิตการท่องเที่ยวการออกไปพบเจอโลกภายนอกประสบการณ์ใหม่ๆหรือว่าในเรื่องการงานการเงินที่เพื่อนๆปรารถนาที่จะขับเคลื่อนตรงนี้ให้มันประสบความสำเร็จ มีโอกาสนะครับเป็นไปได้นะครับเพื่อนๆแล้วก็ อาจจะมีนะครับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ คนที่เพื่อนๆเคารพนับถือ นอกจากจะช่วยในเรื่องคำแนะนำหรือข้อคิดดีๆเกี่ยวกับในส่วนของความรักความสัมพันธ์แล้วอ่ะท่านอาจจะนำพานะครับโอกาสทางการงานการเงิน หรือความช่วยเหลือในส่วนนี้ ให้เพื่อนๆได้รู้สึกว่าชีวิตเรายังมีนะครับแง่มุมอื่นๆที่มันประสบความสำเร็จที่มันดีที่มันยังมีความสุข นะครับอย่างน้อยนะครับก็เริ่มต้นที่เรา รักตัวเราเองนะครับโดยการกลับมา ขับเคลื่อนชีวิตของเรานะครับในเรื่องการงานการเงินในเรื่องการใช้ชีวิตนะครับให้มันประสบความสำเร็จและเป็นไปอย่างมีความสุขนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาขอดูนะครับ คำแนะนำนะครับจากไพ่ทาโร่กันสักหน่อยว่าจะมีคำแนะนำอะไรให้กับเพื่อนๆคนโสดชาวพิจิกบ้างนะครับ ครับเพื่อนๆครับเพื่อนๆคนโสดชาวพิจิกนะครับ พลังงานจากคำแนะนำของไพ่ทาโร่นะครับ อยากให้เพื่อนลดละเลิกนะครับคัดในส่วนที่เป็น ความคิดหรือเหตุการณ์ในเรื่องความเสียอกเสียใจหรือพลังงานลบในครั้งอดีตนะครับเพื่อนๆกลับมาโฟกัสนะครับ หรือมุ่งเน้นในเรื่องที่มันเป็น พลังงานบวกนะครับความคิด ที่มันช่วยส่งเสริมที่มันช่วยขับเคลื่อน ชีวิตของเพื่อนให้มีความสุขมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็พลังงานในส่วนนี้ไพ่ทาโร่บอกว่าเพื่อนๆนะครับมีโอกาสนะครับ ที่จะได้พบปะพบเจอความสัมพันธ์ ครั้งใหม่นะครับอย่างน้อยก็เข้ามาหยิบยื่นนะครับ มิตรภาพที่ดีๆนะครับหยิบยื่นความเมตตาความโอบอ้อมอารีให้แก่กันนะครับ และเพื่อนอาจจะมีโอกาสได้ออกไปนะครับ พบปะสังสรรค์ในงานสังคม นะครับ ได้ร่วมงานสังสรรค์ได้มีโอกาสใช้เวลากับ หมู่เพื่อนหมู่ญาตินะครับหมู่คนที่เพื่อนๆสนิทคุ้นเคยแล้วก็ เหมือนมันช่วยเติมเต็มมันช่วยเยียวยาความรู้สึก ในส่วนนี้ ทำให้เพื่อนๆมีความสุขมากขึ้นนะครับ เดี๋ยวเรามาขอดูนะครับคำแนะนำจากไพ่ Oracle กันสักนิดหนึ่งนะครับว่าจะมีคำแนะนำ อะไรให้กับเพื่อนๆคนโสดชาวพิจิกบ้างนะครับ ครับเพื่อนๆคนโสด ชาวพิจิกครับจากพลังงานของไพ่ Oracle นะครับ ไพ่ Oracle ก็อาจจะมีคำแนะนำให้กับเพื่อนๆคนโสดชาวพิจิกก็คือ อยากให้เพื่อนๆยอมรับนะครับ ตัวตนในสิ่งที่เราเป็น นะครับเราก็เป็นผู้หนึ่งเป็นบุคคลหนึ่งเช่นกันนะครับ ที่มีโอกาสที่จะได้รับโอกาสดีๆหรือความรักความเมตตานะครับที่มันสอดคล้องที่มันเหมาะสมกับตัวเราเองนะครับสิ่งดีๆต่างๆเหล่านี้ เพื่อนๆมีสิทธิ์ที่จะได้รับแล้วก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นกับเพื่อนๆนะครับ เป็นไปได้ครับเพื่อนๆที่เพื่อนๆจะได้รับความรักความเมตตาหรือว่า โอกาสในเรื่องการงานการเงินความรักความสัมพันธ์ที่มันดีต่อใจเพื่อนๆนะครับอีกส่วนหนึ่งพยายามให้เพื่อนกลับไปโฟกัสนะครับ กลับไปเคลียร์กลับไป ทบทวนในเรื่องที่เพื่อนๆปรารถนา หรือรักที่จะทำครับเพื่อนๆ สิ่งใดเรื่องใดที่เพื่อนๆอยากจะขับเคลื่อนชีวิต เคยคิดเคยวางแผน ลองที่จะทำแต่ว่ายังไม่ได้ตัดสินใจยังไม่ได้มี action นะครับ พลังงานของไพ่อยากให้เพื่อนกลับไปส่วนที่นี้ที่เพื่อนๆรักที่เพื่อนๆมี passion นะครับ กลับไปคิดริเริ่มกลับไปวางแผนกลับไปดำเนินการตรงนี้ มันจะนำมาซึ่งนะครับเพื่อนๆความมั่นคง ถ้าเป็นในเรื่องกิจการการงานการเงิน มันขับเคลื่อนชีวิตมันทำให้เพื่อนมี passion ในการใช้ชีวิตนะครับ และนำมาซึ่งอิสระในจิตในใจ เหมือนเพื่อนๆปลดปล่อยนะครับ สิ่งที่มันค้างคาอยู่ที่เพื่อนๆคิดอยู่แต่ว่าหลงลืมไปหรือว่าไม่ได้กลับมาดำเนินการน่ะ ทิ้งไปซะแล้ว ตรงนี้มันเป็นโอกาสที่เพื่อนจะหวนกลับไปตรงนี้ เมื่อเพื่อนๆได้นำความคิดนำไอเดียเหล่านั้นน่ะมาลองทำนะครับ จิตใจของเพื่อนๆหนึ่งจะรู้สึกว่าเมื่อเราได้ทำแล้วอ่ะมันมีความมั่นคง มันมีความเติมเต็ม แล้วก็มันมีอิสระ มีความยินดี มีความดีใจที่เราได้ได้สานต่อได้สานฝันในสิ่งที่เราต้องการที่จะทำ และตรงนี้นะครับเพื่อนๆ มันก็เป็นโอกาสนะครับ เหมือนเป็นประตูบานใหม่ที่เพื่อนๆจะเปิดก้าวออกไปจากไอเดียจากความคิดที่เพื่อนๆอยากจะทำนะครับ อย่างน้อยเราก็มีความสำเร็จสำเร็จอะไรก็คือสำเร็จในสิ่งที่เรากล้าที่จะลองทำดูนะครับ เมื่อลองทำแล้วเราก็จะมีประสบการณ์นะครับ แก้ไขปรับปรุงเรียนรู้ แต่งเติมปรับเพิ่มเสริมไปตรงนี้ โอกาสที่เพื่อนๆจะมีความสำเร็จในชีวิต รอคอยเพื่อนๆอยู่ข้างหน้าแล้ว อีกส่วนหนึ่งก็คือ โอกาสตรงนี้ในเรื่องการงานการเงินหรือว่า passion ครั้งใหม่นะครับ งานใหม่ๆ หรือว่าการเดินทางครั้งใหม่ในชีวิตเพื่อนๆเนี่ย อาจจะนำพามาซึ่งนะครับ อาจจะนำพามาซึ่งความรักหรือความสัมพันธ์ครั้งใหม่ที่มันเป็นความสุขที่มันดีต่อใจนะครับ เพื่อนๆนะครับ ก็เป็นได้นะครับเพื่อนๆ มีโอกาสที่ได้พบเจอตรงนี้นะครับ ครับก็นะครับสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของเพื่อนคนโสดชาวพิจิกนะครับ ในห้วงเดือนมิถุนายนนะครับ สองห้าหกหก ก็จะมีโดยประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ พลังงานตรงเนี้ยอาอาจจะมีการสลับฝั่งกันได้นะครับ ถ้าเป็นในเรื่องของรักความสัมพันธ์ แล้วก็พลังงานตรงนี้อาจจะไม่ได้ตรงกับเพื่อนๆทุกๆคนนะครับ บอยก็อยากให้เพื่อนๆรับชมไว้ในแง่ของความบันเทิงนะครับ เป็นความหวังเป็นกำลังใจเป็นไกด์ไลน์นะครับ เป็นข้อคิดข้อพิจารณาที่เป็นประโยชน์ แล้วก็พลังงานตรงนี้นะครับ ถ้ามีหน้าไพ่ใดๆนะครับ ที่บอยอ่านออกไปแล้ว ทำให้เพื่อนๆรู้สึกไม่สบายใจนะครับ บอยก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ อยากให้เพื่อนๆรับชมรับแต่พลังงานข้อคิดข้อพิจารณาที่เป็นบวกที่เป็นประโยชน์นะครับ ซึ่งอาจนำไปปรับใช้นะครับ ในชีวิตประจำวันของเรานะครับ ให้มีความสุขมากยิ่งขึ้นนะครับเพื่อนๆ ก็สำหรับช่อง Six Element นะครับ บอยก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกๆท่านเลยนะครับ ที่กดเข้ามานะครับ Subscribe นะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ ให้คอมเมนต์กำลังใจต่างๆนะครับ ก็ตั้งจิตตั้งใจนะครับเพื่อนๆนะครับ เว้นว่างจากกิจการงานงานประจำอะไรก็อยากที่จะทำคลิปนะครับดีๆนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ ได้รับชมกันต่อไปนะครับ อาจจะมีมาล่าช้าไปบ้างนะครับ ก็ต้องขออภัยมาณที่ด้วยนะครับครับสำหรับคลิปนี้นะครับมันก็ต้องขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกๆท่านมากเลยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ